กดไลค์ครับ กดไลค์ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองทำตัวยูอุตรดิตถ์ให้หน่อยครับ อย่างนี้นะอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ ตัวยูอุตรดิตถ์ครับ
หนึ่งสอง สาม
จะขอแบ่ง
สวัสดีครับ ผมผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์วันนี้ ออกมาเชิญชวนนะครับให้พี่น้อง นักท่องเที่ยวต่างๆสายธรรมชาติได้มา ขึ้นภูสอยดาวซึ่งวันนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นวันเปิดภูสอยดาวให้ทุกท่านได้มาเยี่ยมชม ภูสอยดาวมีอะไรดีนั้นนะครับก็อันที่หนึ่งนะครับอยู่ บนยอดดอยที่สูงหนึ่งในสี่ของประเทศไทยนะอันนี้ก็สิ่งที่น่า น่ามาเยือน สองในสภาพภูมิอากาศที่จะได้รับความชุ่มฉ่ำเย็นสบายนะครับในบริเวณลานสนนอกจากนี้ ที่พลาดไม่ได้ก็คือ ชมดอกหงอนพญานาคนะครับอันนี้ที่เป็นสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของจังหวัดอุตรดิตถ์และของภูสอยดาวซึ่งช่วงที่ดอกจะบานนะครับบานมากที่สุดก็คือตั้งแต่เดือน สิงหาถึงกันยา แต่ในช่วงกรกฎาคมก็มีบานแล้วนะครับบางบางส่วนแต่ถ้าจะ ชมที่เป็นทุ่งดอกหงอนพญานาคได้เลยเนี่ยก็สิงหา กันยานะท่านจะได้เตรียมวางแผนการท่องเที่ยวมาขึ้นภูสอยดาวและอยากรู้ว่าจะสอยดาวได้ขนาดไหนอย่างไรก็ต้องมาเยือนนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านครับขอบคุณครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อหวานค่ะ
วันนี้มาที่ภูสอยดาว
ใช่
มาทำไมวันนี้
หนูมาเดินป่าครั้งแรกของหนูเลยแล้วหนูเพิ่งเดินมาตอน
ครั้งแรก
ถึงตอนประมาณตีสาม แล้วก็มานอนค้างก่อน แล้วก็ค่อยขึ้นของอีกวันนี้ก็คือวันนี้ค่ะ ใช่
แล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราขึ้นเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วคิดยังไง ถึงมาที่ภูสอยดาว
อันนี้เอ่อมันเพิ่งเปิดแล้วแบบรอมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบไม่มีโอกาสได้มา พอมีโอกาสได้มาจองได้ก็รีบมาเลย ใช่ค่ะ เพราะว่าข้างบนมันสวยเห็นเขาบอก
ที่ที่เนี่ยจะมีลูกหาบ คอยรับ ครับ ขึ้นไปที่ภูภูใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วคิดยังไงครับค่าบริการ
กิโลกรัมละสามสิบบาท
สามสิบบาท เที่ยวหนึ่งเนี่ยเราเราขึ้นไปเนี่ยไปกลับวันหนึ่งเราได้กี่เที่ยว
เที่ยวเดียวครับ
เที่ยวเดียวใช่ไหมครับ
วันละเที่ยว
ได้คนละเที่ยว อืม
หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
นี่ไงเสื้อ เสื้อกันฝนยังไม่ได้ใช้เลย
ไอ้
ที่ภูสอยดาวเชิญมาเที่ยว ครับหนึ่งสองสาม
อ่า